สวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศภายในวัดบ้านอ้อ ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ แหม่มอยู่ด้านหน้าโบสถ์นะคะ โบสถ์แห่งนี้นะคะมีอายุเก่าแก่มากๆเลย เริ่มสร้างอุโบสถหลังนี้นะคะ ใช้งบประมาณ 140,000 บาทนะคะ สร้างโดยนายเปียนางแจ่มดาวโคกสูง เมื่อพ.ศ. 2510 นะคะคุณผู้ชม โบสถ์แห่งนี้ของวัดบ้านอ้อ สร้างเมื่อ 2510 นะคะ และก็จะมีนายสุภเลิกษ์นะคะ นางกันติชาวัฒนเทวิน บูรณะเมื่อ 1 พฤศจิก 2560 เมื่อ 1 พฤศจิกายน 2560 ร่วมบูรณะโดย นายวันชัยนางพร้อมสิริศรีพลตรังเดอะพรีเมียมนะคะ คุณสุภกิจนางกันติชาวัฒนเทวิน บูรณะเมื่อ 1 พฤศจิกายน 2560 อุทิศให้นางสาวเปมิกาวัฒนเทวินนะคะคุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นที่มาของโบสถ์แห่งนี้นะคะ บรรยากาศภายในวัดบ้านอ้อค่ะ เราก็จะได้ยินเสียงตรงระฆังนะคะคุณผู้ชม ไพเราะมากๆเลยนะคะ ก็จะเงียบสงบนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนที่พระอาจารย์นะคะ พระครูสารธรรมพินิจเจ้าอาวาสวัดบ้านอ้อนะคะ รองเจ้าคณะอำเภอโนนไทยนะคะคุณผู้ชมได้พัฒนาขึ้นนะคะ เพราะว่าในหมู่บ้านของเราถ้าแบบน้ำมาเยอะมากๆนะคะ แบบมากๆจริงๆนะคะ มีโอกาสท่วมนะคะ ฉะนั้นตรงถนนตรงนี้ก็ยังสามารถที่จะใช้สัญจรได้ แต่ว่าตรงนี้ก็จะค่อนข้างต่ำนิดนึงนะคะ จะต่ำกว่าถนนประมาณนึงนะคะ ที่วัดบ้านอ้อของเราก็จะมีต้นไทรนะคะคุณผู้ชมอยู่ด้านโน้น มีศาลาปฏิบัติธรรมที่สร้างใหม่อยู่ด้านโน้นนะคะ สีแดงๆตรงโน้นนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นกุฏิสาระประชาสามัคคี น่าจะเป็นที่จำวัดนะคะของพระภิกษุสงฆ์อ๋อวันนี้คุณแม่ของแหม่มก็มาปฏิบัติธรรมเข้าศีลด้วยนะคะ เนื่องในวันพระนะคะ เขาบอกว่าชุมชนคุณธรรมพลังบวรในมิติศาสนาโดดเด่น ชุมชนคุณธรรมต้นแบบวัดบ้านอ้อ ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วก็จะมีศาลาการเปรียญ มีโดมตรงด้านโน้นนะคะสำหรับมีพิธีทางศาสนาต่างๆนะคะ ทำบุญหลากหลายนะคะคุณผู้ชม พี่นัทไปรอรถเมล์อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงนู้น ประชาสัมพันธ์นะคะ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี คุณประกรณ์สิทธิ์นะคะ คุณประกรณ์สิทธิ์ คุณวิภาดาหอมอ้ม ประธานองค์กฐิน ณ วัดบ้านอ้อ ตำบลกำปาง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา วันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม 2568 เวลา 10 โมงครึ่งนะคะ กฐินสามัคคีกองละ 499 บาท นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ ในหมู่บ้านของแหม่มนะคะ จะมีรถประจำทางผ่านด้วยนะคะ เป็นรถบ้านนานะคะ ผ่านหน้าหมู่บ้านเลยนะคะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนนม 3023 เชื่อมต่อจากถนนสุรนารายณ์ตรงบ้านหนองกระสัง ตำบลด่านจากนะคะ เข้ามาจากบ้านหนองกระสังเนี่ยมาถึงบ้านอ้อก็ประมาณ 3 กิโลนะคะ เป็นถนนลาดยางอย่างดีเลยนะคะ ฝั่งด้านนี้คือจะไปทางถนนสุรนารายณ์บ้านหนองกระสังค่ะ นี่นะคะจะเป็นหน้าวัดบ้านอ้อ ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา แหม่มกับพี่นัทมารอรถเมล์อยู่นะคะ ตอนนี้เพราะว่าเราจะไปรับรถที่เอาไปซ่อมโตโยต้าไทเย็นนะคะคุณผู้ชม ก็เลยมายืนรออยู่ตรงนี้นะคะ ร่มๆนิดนึง คุณผู้ชมที่สนใจที่ดินนะคะ จะมีที่ดินหลังโรงเรียนหลังวัดนะคะ เลยไปอีกหน่อยหนึ่งสำหรับปลูกบ้านสวนยามเกษียณนะคะ ราคาถูกมากๆเลย เนื้อที่ 1 ไร่ 94 ตารางวานะคะ ก็จะอยู่ที่บ้านอ้อเหนือหมู่ 14 นะคะ ขึ้นรถเมล์แล้ว ขาเขาเรียกว่าอะไรนะ ขาไปเนี่ยรถจะแบบคนไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าขากลับถ้าเรานั่งมาตอนโรงเรียนเลิกนี่แต่วันนี้วันเสาร์ไม่มีนักเรียนคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไปที่อ๋อแบบมีลูกค้าโทรมารับสายแป๊บนึงนะคะ ไปไหนคะอ๋อแบบกำลังนั่งรถไปเอารถไปไหนก่อนอ๋ออ๋อค่ะต้องไปคุยปั๊มเนี่ยเพราะว่าแฟนใหม่ตอนนี้รถกำลังติดไฟแดงอยู่นะคะ แหม่มนั่งรถบ้านนานะคะคุณผู้ชมเป็นรถที่เข้าไปในตัวเมืองนะคะ จากหมู่บ้านของเราเข้าไปในตัวเมืองก็จะเสียค่ารถ 25 บาทนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้รถเขากำลังติดไฟ ไฟแดงหนองกระสัง ถ้าเราไปซ้ายมือเนี่ยเราจะไปโนนไทยค่ะคุณผู้ชม ถนนสุรนารายณ์นะคะ คุณผู้ชมที่สนใจที่ดินนะคะ ก็ มีที่ดินในหมู่บ้าน แล้วเราก็มีรถเมล์ เข้าไปในตัวเมืองเหมือนที่แหม่มกำลังนั่งอยู่ตอนนี้เลย ราคาถูกค่ะ สำหรับปลูกบ้านสวนยามเกษียณนะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะถนนเนี้ยจะเป็นถนนสุรนารายณ์หมายเลข 205 นะคะ เนี่ยเราเข้าสู่อำเภอเมืองแล้วนะคะเขาจะเป็นตำบลโคกสูง บ้านลำเชียงไกร 25 บาทนะคะ ไปตัวเมืองได้เลย อยู่หน้าปากซอยก็คือ เราจะมาขึ้นตรงหน้าวัดบ้านอ้อนะคะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ